คุณผู้ชมครับ ช่องติดเหลืองทำอย่างไรถ้า YouTube ให้ใบเหลือง นะเป็นการเตือน ปิดกั้นการมองเห็น นะครับห้ามลงคลิป ภายใน เจ็ด วันห้ามไลฟ์สด ห้ามอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าไม่มีอะไรทำก็ให้ไป พักผ่อนนะภาษา นักฟุตบอลก็คือไปซ้อมก่อนเจ็ดวัน นะครับห้ามลงสนามโดนแบนทันทีเจ็ดนัดนะครับหรือถ้า YouTube ก็คือห้ามลงคลิปภายในเจ็ดวันนะครับมีวิธีการแก้อย่างไรนะครับผมเจอมาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า YouTube ให้ใบเหลืองนะครับเราจะแก้อย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ เรา เข้ามานะครับเข้ามาหน้า จอคอมพิวเตอร์นะครับให้เรามา เปิดดู นะครับว่า เรา ติดตรงไหน นะครับโดน YouTube ปิดกั้นตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเลื่อนดูกันนะครับ วันนี้เจอ YouTube ให้ใบเหลืองนะครับ ช่องของผมเองนะครับเรามาดูวิธีการแก้ไข อย่างไรนะครับหลังจากเราเข้ามานะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวลองเลื่อนหาดูนะครับไปที่ช่องของเราเสร็จปั๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ กำลังทำงาน เน็ตอาจจะช้านิดนึงครับ อ่ะนะครับพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ พอเราเข้ามาหน้าคอมพิวเตอร์นะครับเราเลื่อน มาที่ ปรับแต่งช่องนะครับ ปรับแต่งช่อง ปรับแต่งช่องเสร็จปั๊บ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า หลังจากที่เราติดโทษนะครับเราจะดูตรงไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูนิดนึงนะครับ ปรับที่หน้าแต่งช่องนะอันนี้คือช่องของเรา นะครับ เราก็มาเลื่อนดูนะครับตรงนี้ ตรงนี้ลิงก์ต่างๆมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับมาถึงหน้าแดชบอร์ดตรงนี้ลิงก์ต่างๆ คือ YouTube จะปิด นะครับ ปิดกั้นก็คือปิดกั้นการมองเห็น นะครับหนึ่งอาทิตย์ นะครับแล้วเราก็มาไล่ดูครับว่า ยอดวิวมันตกไหมนะครับยอดวิวนี่จากหลักแสนนะครับมันจะตกลงมาฮวบเลยครับ นะดูบางบางคลิปล่าสุดไม่กี่วันนะครับหลักแสน นะครับดูหลักแสน นะครับยอดนี่ตกเลยยอดวิวจากสูงๆนะครับมันจะ drop ลงมานะพอพอยอด drop ลงมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมยอดวิวเนี่ยมันมันเหลือแทบจะเหลือศูนย์เลยครับ จากขึ้นพุ่งแล้วมันจะเหลือศูนย์ นะครับ มันก็จะเหลือศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าเนี่ยจุดที่มันลงลงตรงไหนบ้างนะครับแต่ละจุดหนึ่งยอดวิวลด นะครับ ปิดกั้นการมองเห็น นะครับ ยอดวิวลดเนี่ยดูยอดวิวฮะยอดวิวนี่ลดลงมาแบบแทบจะเหลือศูนย์เลยนะครับ อันนี้คือใบเหลือง แต่เขาจะเขาก็จะเตือนสีแดงมาเนี่ยตรงนี้ครับ YouTube จะเตือน สีแดงมานะครับเตือนสีแดงมาให้เราเดี๋ยวลองคลิกมาดู นะครับ YouTube ก็จะเตือนเราว่า เนื่องจาก คุณนะครับ ครับ ก็จะประกาศเตือนนะครับ การละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนหนึ่งในสาม หนึ่งในสามนะครับระบบได้นำเนื้อหาออกนะครับ ห้ามอัปโหลด วิดีโอโพสต์หรือสตรีมมิ่งไลฟ์สดต่างๆเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์คือเจ็ดวัน นะครับเหลืออีกสองวันผมผ่านไปแล้วห้าวันเหลือสองวัน นะครับเนื้อหา แต่ออกแล้ว นะครับ หมดอายุวันที่สิบสองเพราะว่าโอ้แล้วผมก็ มาเอาเนื้อหาออกอีกนะครับ นะครับ มาลบเนื้อหาออกนะครับผมมาลบเนื้อหาออก นะฮะพอลบเนื้อหาออกเสร็จปั๊บ นะครับ ปรากฏว่า นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวานะหากได้รับประกาศเตือนอีกครั้ง อันนี้ครั้งที่สองช่องของคุณ นะจะประกาศเตือนละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชนครั้งที่สองครั้งที่สองที่สิบห้าวัน นะครับ อ่าสิบห้าวันและห้ามลงคลิปสองสัปดาห์ นะครับอันนี้ที่ผมบู อ่าอุทธ ผมไม่ได้อุทธรณ์นะครับผมไม่ได้อุทธรณ์ นะครับมาตรวจสอบปัญหา ต่างๆนะครับการได้รับการแจ้งเตือน นะครับผิดหลักเกณฑ์ชุมชน ผมลงไปหลายปีนะครับคลิปนี้ เอ ไอ เพิ่งมาจับเจอ นะครับไม่ใช่เพิ่งลงนะครับ ลงไปหลายปีแล้ว เอ ไอ เพิ่งมาจับเจอ ว่าเราผิดหลักเกณฑ์ชุมชนเพราะคลิปมันเยอะฮะ นะครับเราก็ไม่ได้ดู นะครับ พอเราไม่ได้ดูนะครับตรงนี้ ถูกนำออกนะครับ ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ วิดีโอไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับไม่ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับเดี๋ยวผมก็ปิด นะ ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ นะเนี่ยถ้าเราจะยื่นอุทธรณ์นะครับมาเริ่มตรวจสอบปัญหาตรวจสอบเนื้อหา นะครับตรวจสอบเนื้อหา โดยคำนึงถึงนโยบาย policy ต่างๆนะครับผมผมไม่อุทธรณ์ครับเดี๋ยวผมกลับ นะครับเดี๋ยวผมปิดออก นะครับ แล้วก็ปิดออกนะครับ ทีนี้ เอ ไอ มาจับเจอนะครับ ก็คือเราเราได้ใบเหลือง นะครับเราได้ใบเหลือง นะครับเราได้ใบเหลืองก็คือ ใบที่หนึ่งก็คือหยุดพักเจ็ดวันห้ามลงคลิปห้ามลงวิดีโอต่างๆนะครับเจ็ดวัน นะครับผมก็ คือยอดมันตกเลยครับจากหลักแสนมันลงมาแบบ หลักสิบอะครับหลักสิบ นะครับหลักสิบทีนี้ เราก็มาดูว่าเอ๊ะทำไมมันตกเยอะขนาดนี้ นะครับเพราะ YouTube ห้ามลงคลิปห้ามลง วิดีโอ ผมคิดผมก็คิดอยู่ในใจว่าคลิปเก่าๆเนี่ยไอ้ที่ไม่ลงเนี่ยไอ้ที่ไม่ลงเราเราเราแน่มันแน่อยู่แล้วไม่มีคนดูใช่ไหมฮะ แล้วคลิปเก่าๆเนี่ยทำไมไม่มีคนดูเลย นะครับทำไมไม่มีคนดูเลย นะครับผมก็มาดูตรง นะฮะตรงนี้ครับปรับค่า นะครับมาดูที่สถานะ feature ของช่อง นะครับมาดูที่สถานะ feature ของช่องเสร็จปั๊บเดี๋ยวเรามามาไล่ดูทีละอย่างว่า ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับเป็นเพราะอะไร นะครับ เรามา ไล่ดูแล้ววิเคราะห์ดูนะครับ ทำไม ถึงไม่มีคนดูเลยจากหลักแสนนะครับเหลือศูนย์เนี่ยครับ พอเรามาดูตรงมาตั้งค่ามาดูการมีสิทธิ์ใช้ feature ใช่ไหมมันปิดทั้งหมดเลย นะการ การอัปโหลดวิดีโอเนี่ยก็จะปิด นะครับ การมีสิทธิ์การใช้ feature นะนะครับ ทั้งสามอันปิดหมดเลยครับ ปิดหมดนะครับปิดหมด อันนี้ผมพยายามไล่ไล่ดูว่ามันมันจะไปทางไหนไปทางไหนต่างๆนะครับ ฉะนั้น การตั้งค่า ต่างๆนะครับ การวิเคราะห์เนื้อหาแดชบอร์ดต่างๆผมก็พยายามไล่ดูทำไมยอดมันถึงตก ตกมา ขนาดนี้ นะครับทำไมยอดถึงตกมาขนาดนี้ นะฮะ ก็ เรามาไล่ดูกันนี่ คือ ไม่แน่ใจนะว่า YouTube ปิดกั้นการมองเห็นไหมแต่ยอดมันเนี่ยมัน มันปิดหมดเลย feature ทั้งสามอันมันปิดหมดเลยนะครับหนึ่งวิดีโอ ยาวกว่าสิบห้านาทีก็ลงไม่ได้นะครับอัปโหลดสตรีมมิ่งก็ไม่ได้ นะครับ คือไม่ได้เลยสามอย่างเนี่ยครับเนี่ยอัปโหลดวิดีโอสร้าง playlist รวมถึงเพิ่มผู้งาน เพิ่มผู้ทำงานร่วมกันทั้งวิดีโอทั้ง playlist ต่างไม่ได้เลยครับ นะครับ คือคือปิดทั้งสามช่องทาง นะพอปิดทั้งสามช่องทางปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราแค่ลง ลงวิดีโอไม่ได้นะครับ นะฮะ ก็คือมันทั้งทั้ง feature เนี่ยการใช้ feature การมีสิทธิ์ใช้ feature เนี่ยไม่ได้เลยทั้งสามอย่างนะครับ อันนี้ keyword tag นะครับ keyword tag ไป ผมก็ เชื่อว่าไม่ไม่น่าจะเกิดประโยชน์นะครับผมก็เลย ตัดสินใจ นะครับ รอแล้วก็ไล่ดูว่าแต่ละจุด เกิดจากอะไรนะครับเพราะว่า เราก็เพิ่งเจอเพราะเราลงมานานแล้วคลิปนี้ลงมาจนหลายปีแล้ว นะครับประมาณสักสามปีกว่า เอ ไอ เพิ่งมาจับเจอ นะครับคือยอดดูหลักแสน มันก็ตกลงมารายได้ก็ตกลงมานะครับยอดดูหลักแสน พยายามไล่ดูนะครับพยายามไล่ดูว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้น ตรงไหนนะครับหนึ่งและที่แน่ๆล่ะ เราพลาดอ่ะเพราะคลิปมันเยอะพอคลิปมันเยอะเนี่ยเราไม่ได้ไล่ดูทั้งหมดคือมันลงมาตั้งหลายปีครับมันมันไม่ผิดไงฮะแต่ปรากฏว่า เอ ไอ เพิ่งมาตรวจเจอ นะครับเพิ่งมาตรวจเจอ นะครับเนี่ยดูยอดไล่ดูยอดครับ เนี่ยดูรายได้นะผู้ติดตาม ก็ก็ลดนะครับรายได้ ก็ลดนะครับ เหลือ สองพัน กว่าบาทจำนวนคนดูชั่วโมงก็ลดตามลงมาครับลดตามลงมาคือมันรายได้มันลดลดลดลงมานะครับในยี่สิบแปดวันที่ผ่านมานะครับ จากเกือบ สองแสน ก็ก็ลดลงมาครับ ก็ลดลงมานะครับ ผมก็พยายามไล่ดูว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรต่างเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ปรึกษาใครเราก็ ลองลองดูว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับเกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับฉะนั้น พอเราไล่ดู พอเราไล่ดู แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วเนี่ย พอทุกอย่างมันลดลงมายอดดูลด วิวลดรายได้ลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยภายใน อาทิตย์เดียว นะครับภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย นะครับ พอภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ผมก็คิดว่า เอ๊ะ YouTube ปิดกั้นการมองเห็นหรือไม่ นะครับการที่เราโดนใบเหลือง นะครับใบเหลืองก็คือหนึ่งอาทิตย์ห้ามลงคลิปห้ามลงวิดีโอห้ามไลฟ์สดต่างๆนะครับตรงเนี้ย นะครับอันนี้ผมพยายามไล่ดูนะครับเพราะเราก็พยายามไล่ดู นะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมไล่ดูเฉยๆนะครับไล่ดูเฉยๆนะครับแต่จุดไหนสำคัญผมจะบอกนะครับว่าจุดไหนที่สำคัญที่เราต้องมาปรับ นะครับที่เราต้องมา แก้ไข นะครับ อันนี้ นะครับอันนี้ตัวสีแดงก็คือหนึ่งเดือนแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์ที่เขาแจ้งเตือนเรานะครับหนึ่งอาทิตย์ที่เขาแจ้งเตือนเรา นะครับอันนี้คือ feature ใช้ไม่ได้เนี่ยผมบอกว่าการมีสิทธิ์ใช้ feature ปิดหมดเลยทั้งสามอย่าง พอผมลงเข้าไปแก้ไข พอเข้าไปแก้ไขปรากฏว่า ไม่ได้ครับเนี่ยครับ ช่องมีประกาศเตือนการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชนที่ดำเนินการอยู่ ฟีเจอร์ใช้งาน นะครับ จะใช้งาน เมื่อ ไม่มีการประกาศเตือน นะครับเมื่อไม่มีการประกาศเตือนนะครับ ฉะนั้นตรงนี้มันส่งผลมากเลยครับมันส่งผลมากเลยเนี่ยอัปโหลดวิดีโอการสร้างการสร้าง playlist เพิ่มผู้ทำงานร่วมนี่ไม่ได้เลยใน feature ที่หนึ่ง นะครับ feature แรกนะครับ feature แรก นะครับตรงนี้ไม่ได้ นะครับไม่ได้เลย ฉะนั้น มันเจอหลายดอก หนึ่งห้ามลงคลิป ห้ามโพสต์ห้าม คือห้ามนะหนึ่งอาทิตย์เราทราบห้ามหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่า ประเด็นก็คือว่า ยอด ที่มันตกฮวบลงมาภายใน ไม่กี่วันภายใน สี่ห้า วันนะครับรายได้ก็ตกฮวบลงมานะครับฉะนั้น เรา ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม เอ ไอ เพิ่งมาตรวจเจอครับตั้งหลายปี นะครับหลายปี เอ ไอ เพิ่งมาตรวจเจอ นะครับเพิ่งมาตรวจเจอเนี่ยเหลือจะหมดอายุ เหลืออีกสองวัน ใช่ไหมครับระบบได้นำเนื้อหาของคุณออกแล้ว นะครับหลักเกณฑ์และการละเมิดชุมชน นะครับ ดำเนินการเช่นอัปโหลดโพสต์ต่างๆ นะครับ ไม่ได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ นะครับเหลือเวลาอีกสองวัน นะครับเหลือเวลาอีกสองวัน นะครับ เหลือเวลาอีกสองวัน นะครับ นะฮะ เดี๋ยว อันนี้ อันนี้เราปิดออกนะครับ community เดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดออกครับ แป๊บนึงครับ อ่า นะครับ เมื่อกี้ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับตรงนี้ นะครับ อ่า นะครับคุณผู้ชม ทีนี้ นะครับ ทีนี้วิธีการ นะครับวิธีการก็คือ เอาเอา ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ คือ วิธีการเนี่ยผมพยายามแก้แล้วไม่ได้ ฉะนั้น พอเราโดนปิดทั้ง สาม สี่ ฟีเจอร์นี้แล้วห้ามลงคลิปภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับทำได้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ทำได้อย่างเดียวคือ นะครับ ไปซ้อม นะครับถ้าภาษาฟุตบอลก็คือไปพักผ่อน นะครับ ดูนั่งขอบสนามดูเพื่อนๆแข่ง นะครับดูเพื่อนๆแข่งนะครับนี่เห็นไหมฟีเจอร์ที่สามเนี่ยนะครับไม่ได้เลยอุทธรณ์อ้างสิทธิ์สตรีมมิ่งสดอะไรต่างๆสร้างวิดีโอสั้นได้มากฝังสตรีมมิ่งแบบสดอะไรต่างๆไม่ได้เลย นะครับปิดอยู่ นะพยายามเข้าไปได้แล้วพยายามเข้าไปแก้ก็แก้ไม่ได้ นะครับก็แก้ไม่ได้ นะครับ นะครับฉะนั้น รอนะครับคุณผู้ชม รอหนึ่งสัปดาห์ นะครับหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งอาทิตย์ นะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม นะครับ แล้วเราค่อยมา แก้ไข นะครับอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นใหม่นะครับภายใน หนึ่งอาทิตย์ นะฮะก็คือพยายามอย่าทำผิดกฎของชุมชนนะครับบางที เอ ไอ วันนี้อาจจะตรวจไม่เจอวันข้างหน้าอาจจะตรวจเจอก็ได้นะประสบประสบการณ์ผมนี่เจอแบบ เต็มๆเลยนะครับเจอแบบเต็มๆนะครับเจอแบบเต็มๆฉะนั้น ครับคุณผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขในการเป็น creator ในการทำ YouTube นะครับซึ่งจริงๆพยายามนะครับพยายามอย่าผิดกฎของชุมชนแต่พยายามศึกษาดูว่ากฎ YouTube เรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับเพื่อเพื่อจะไม่ให้เสียรายได้นะครับรายได้ยอดจะได้ไม่ตกลงมานะครับเหมือนเช่นช่องของผมนะครับฉะนั้นเราก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับไม่เป็นไรครับเราก็มาเริ่มต้นใหม่ไม่สายเกินไปนะครับเพราะมีโอกาสถึงสามครั้งแต่พยายามอย่าผิดสักครั้งยิ่งดีนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่นะครับให้ถึงพันคนโดยเร็วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม tanaphat channel กับช่องสามโพแดงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องหลักการสร้างรายได้จากช่อง YouTube คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ